5103 5108 รถทดสอบ มี 854 นะครับผม รอทางอยู่นะครับ รถวิ่งได้ทางเดียวนะครับ จะไปสับเปลี่ยนที่ชลบุรีนะครับ เปลี่ยนราง 5103 มาครับบนรถสินค้านะครับผม น่าจะเป็นรถ ICD นะครับ วิ่งสวนเลน ปลายทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับผม น่าจะเป็นตระกูล 8 นะครับ มีขบวนรถสินค้ามานะครับ ตระกูล 8 นะครับผม ท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังนะครับ ไปแล้วครับ เข้าโค้งแสนสุขนะครับผม แล้วครับ ขบวนสินค้าที่ 556 นะครับ หนองคายแหลมฉบังนะครับ ได้อะไรเนี่ย ได้เป็นหมีแล้วครับ CSR 5103 มาสั้นๆนะครับ ตะมุตะมิอีกแล้ว ไปเราใต้สะพานข้าวหลามนะครับผม สวัสดีครับ มีรถก๊าซนะครับ จากบางละมุงนะครับ ขบวนสินค้าที่ 556 นะครับ หนองคายท่าเรือแหลมฉบังนะครับ เอาใช่ไหมนะ หรือว่ารถ ICD หรือเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะใช่นะครับ ไปครับขบวน556นะครับหนองคายท่าเรือแหลมฉบังนะครับผม ผ่านสะพานข้าวหลามนะครับ ขบวนสินค้าที่858นะครับ เฮ้ยไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะครับผม ปลายทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับ